ยำบักม่วงเบาครับปะทะแจ่วน้ำปลาร้าลอยครับปะทะแจ่วพริกเกลือพี่น้องแจ่วพริกเกลือบ่ธรรมดาครับเป็นแจ่วพริกเกลือกะปิครับพี่น้องนี่ครับ นี่ที่เด็ดครับพี่น้อง กินในที่มันต้อง มิกซ์หลายๆอย่างครับมันค่อยแซ่บครับพี่น้องครับ อืมครับพี่น้อง ยั่วๆเลยครับน้ำยั่วๆเลยครับ
คำเตือน เนื้อหาในการทำอาหารที่พี่น้องได้รับชมอาจบ่คือที่หมู่เจ้าเคยเฮ็ดมาแต่ทางใด ให้พี่น้องเข้าใจ พ่อครัวเพิ่นยังใหม่ ยามเฮ็ดแนวกินอาจสิมีอาการงึกๆงักๆ พ่อครัวบ่ได้เมาแต่อย่างใดเด้อพี่น้อง
ครับสวัสดีพี่น้องปอปายสุภุสุคนวันนี้ก็พบกับเปาจากมุมมามเปาจากมุมมามก็มีเมนูนำเสนอครับเป็นเมนู กินส้มครับพี่น้องอ่าวันนี้จะมากับเมนู กินส้มบักม่วงเบาครับพี่น้องอ่าครับก็สิมาแบบหลายรูปแบบพี่น้องนี่ครับ แบบบ่ได้ปอกเปลือกครับแบ่งครึ่งครับพี่น้องอ่า อันนี้เป็นแบบ นี่ครับ ลูกโดดครับเบิ่นเบิดหน่วยครับพี่น้องอ่า อันนี้ก็มาแบบ ใส่ราด คลุกแจ่วพริกเกลือมาแล้วครับพี่น้องอ่าแล้วก็มานี่ครับอันนี้เป็นแจ่วน้ำปลาร้าลอยพี่น้องครับนี่ครับ เคียงแหงโอเฮียแล้วครับโอเฮียเฮีย นี่เป็นแจ่วน้ำปลาร้าลอยพี่น้อง แล้วก็มาครับกับแจ่วพริกเกลือครับเป็นแจ่วพริกเกลือที่ ใส่กะปิหัวครับพี่น้องเป็นมิกซ์กะปิครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาเลยกันเลยครับ มาครับพี่น้องวันนี้คำแรกครับ เราจะขอประเดิมเลยครับนี่ครับ มาเป็นหน่วยเลยพี่น้อง อืม ยั่วๆเลยครับคำแรก ต้องพิเศษครับพิเศษ คลุกแจ่วน้ำปลาร้าครับ อืม กินความนัวมากเลยครับพี่น้องนัวปลาแดกครับ นี่ครับอืม เยี่ยมๆครับพี่น้อง อืม คำแรกพี่น้อง มาบัดนี้ครับพี่น้องแจ่วซองครับบัดนี้ครับ เอาเป็นหน่วยผ้าครึ่งพี่น้องวันนี้ ไม่ต้องได้คุยครับแจ่วครับนี่ครับ แจ่วพริกเกลือกะปิพี่น้องนี่ครับโอ้เฮียครับเฮีย เยี่ยมๆเลยครับ อืม ได้ความหวานความเปรี้ยวความนัวของกะปิครับพี่น้องกลมกลมอูมามิครับพี่น้อง สูตรนี้ผ่านครับผ่าน มาวันนี้ครับต่อครับ อันนี้เป็นสูตรสามครับพี่น้อง อันนี้ คลุกแจ่วปลาร้ามาเรียบร้อยครับพี่น้องพร้อมรับประทานครับ อันนี้ก็สิมีวิธีการเฮ็ดอยู่ต้นคลิปครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถเฮ็ดตามต้นคลิปได้เลยครับรับรองได้กินแบบบ่าวจักแน่นอนครับ อืม ปอกเปลือกสีกินนะครับพี่น้อง กินละมอนข้อขนาดนี้ครับ ต่อครับอันนี้ครับ นี่ครับที่เด็ดครับพี่น้อง ต้องจังซี่ครับ ตักเจียวราดพี่น้องนี่ครับ ตักเจียวน้ำปลาร้านี่ครับราดครับ นะครับให้มันเยิ้มๆมาสิพี่น้องอืม นี่ก็อ่ำครับอันนี้ครับ อืม บ่หอดพี่น้อง มาครับพี่น้องบัดนี้มาต่อครับพี่น้อง บัดนี้บ่าวจักจะได้สีกประเดี๋ยวครับพี่น้อง อืมกินครับมันต้องได้สีครับมันได้อรรถรสในการกินพี่น้อง อืม โอ้ ขออภัยในความมุมมามนะครับพี่น้อง มุมมามในปลาร้าครับ ของคู่กันกับบ่าวจัก โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้ครับ เดี๋ยวหานี่ครับ คุยครับวันนี้ อืม ก็สำหรับพี่น้องท่านไหนที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปของบ่าวจักครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเจ๊าะแจ๊ะ Channel ไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องรับชมครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับนี่ครับ แจ่วน้ำปลาร้าครับกินกับมะม่วงเบาใส่กับปลาร้าสิกตอนครับพี่น้อง มาครับวันนี้ครับแจ่วพริกเกลือครับ กินคำหนึ่งสำหรับเจียวพี่น้องนี่นะครับของของมันแซ่บครับกินอย่างที่ครับ กินแบบบ่ซ้ำครับแซ่บแน่นอน พริกเกลือกะปิ กำลังมอนข้อพี่น้อง ไหลเลยครับตอนนี้ มาครับมากินน้ำเบาจากครับพี่น้อง กินสมมม่วงเบา สดแห้งคนพี่น้องครับผม สดแห้งแล้วเจียวบ่ฮอดพี่น้องโอ้โหมัน สมซีดเลยครับพี่น้อง อืมพี่น้อง คำนี้ครับ ขออนุญาตมิกด้วยครับพี่น้อง บ่ได้แล้วครับ นี่ครับ เจียวกะปิ มิกเจียวน้ำปลาร้าครับพี่น้องอืม เยี่ยมๆเลยพี่น้องครับเนี่ย มาบัดนี้พี่น้อง บัดนี้เบิดหน่วยครับ นี่ครับจิ้มกับเจียวนี่ครับโอ้บ่ติดครับพี่น้องขออนุญาตมิกซ์ด้วยครับพี่น้องบ่ได้ครับ นี่ครับ คนใส่เจียวน้ำปลาร้าครับแล้วมาจิ้มกับเจียวนี่ครับเจียวกะปิครับพี่น้อง บางหันมันบ่ติดครับต้องเปลี่ยนสูตรครับพี่น้อง นี่ครับ อ่า มาครับพี่น้องต่อครับอันนี้ บ่หอดครับพี่น้อง มันสมหมดครับพี่น้องกินบ่ได้ครับต้องเยี่ยมๆบางทีครับพี่น้อง มาครับมาครับ ต่อครับ หยุดบ่ได้ครับพี่น้อง รับประกันครับมื้อแลงบ่ได้นอนแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นยังสี่สองเปียงนี่ ซ้ำกินที่น้อยได้ครับพี่น้องครับ บ่เป็นธรรมดานะครับ สมแปะตายพี่น้อง สู้ครับสู้ มาวันนี้ครับพี่น้องต่อครับ อืมครับ เยี่ยมเลยครับพี่น้อง อืมครับ ช่วงนี้บักม่วงเบาก็ออกแล้วครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดขึ้นอยากจัดเลยครับพี่น้อง ราคาย่อมเยาครับบ่แพงครับ พวงละประมาณนี่ครับพวงนี้ครับประมาณห้าสิบบาทพี่น้อง กินได้สามเทื่อพี่น้อง บางคนกินเป็นสี่ห้าเทื่อก็บ่เบิดครับพี่น้องกินได้สองสามหน่วยก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาบัดนี้ครับพี่น้องคำสุดท้ายครับ ขออนุญาตมิกแจ่วได้พี่น้องเนี่ยครับ ในซอนนะครับพี่น้องแจ่วน้ำปลาร้าครับพี่น้อง อย่างต่อมานี่ครับเป็นแจ่วพริกเกลือครับพี่น้อง เน้นๆเลยครับ แล้วก็ใส่บักม่วงครับพี่น้องบักม่วงเบา นี่ครับ ใส่ไปแล้วครับ ไปที่นี่ก็ตักน้ำยำบักม่วงใส่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กินส้มม่วงเบาก็ขอจบไว้ที่เท่านี้ครับเอาไว้เจอกันพี่นะครับสวัสดีครับ เยี่ยมครับพี่น้อง